เออกดไลค์ไปเลยกดไลค์ไปเลย
กลับไปเลย
กดไลค์เลย
กดไลค์แล้วนะ
รออะไรแล้ว
สวัสดีค่ะ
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 พูดเสียงดังนิดนึงนะลูก
ได้ค่ะ
มะนาวต้องขอ
พร้อมไปเลยจ้า
อ่ะขอแนะนำก่อนเลยแนะนำก่อนเลยสวัสดีค่ะ
โคซับ
สวัสดีค่ะพวกเรา FELIZZ
เชลซี FELIZZ ค่ะ
แซง FELIZZ ค่ะ
ทีม FELIZZ ค่ะ
เจ้าหญิง FELIZZ นะคะ
เอแคร์ FELIZZ ค่ะ
ชาริ FELIZZ ค่ะ
วันนี้ Up Stage ครั้งแรกเป็นไงบ้างเตรียมก่อนขึ้น
ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าจริงๆ ครั้งนี้เป็น Happening Stage ครั้งแรกหลังจากพวกเราเดบิวต์ในฐานะ FELIZZ เลยค่ะ ก็จริงๆ ก่อนหน้านี้ตอนที่เราเป็น Riser Rookies ก็มีการ Happening Stage เกิดขึ้น แต่ว่าความรู้สึกไม่ได้ตื่นเต้นเท่าวันนี้เนอะเพราะว่าแบบเราได้โชว์เพลงของตัวเองแล้วอะ
วันนี้ก็มีโชว์ใหม่ๆ ที่พวกเราเตรียมมามากมายค่ะ ก็อยากให้ทุกคนรอดูกันนะคะ
เตรียมอะไรมาบ้างคนอะไรมาบ้างโชว์
ก็มีโชว์ใหม่แล้วก็มีโชว์เพลงของพวกเราแน่นอนอยู่แล้ว debut single แล้วก็เนี่ยนะคะ ก็ต้องรอดูค่ะ
คิดว่ากันนานแค่ไหนก่อนที่จะมา
ซ้อมกันอยู่เรื่อยๆ ตลอดเลยค่ะ ทั้งร้องทั้งเต้นค่ะพร้อมให้ทุกคนเติมเหนียวแน่นอนวันนี้
เล่าตอนซ้อมหน่อยค่ะว่าเป็นอะไรยังไงบ้างระหว่างซ้อม
ตอนซ้อมเนี่ยรู้สึกถึงอย่างหนึ่งคือ ทุกคนดูเหมือน stable มากขึ้น
ถูก
หลังถ้าเทียบกับแบบว่า happening stage รอบที่แล้ว ทุกคนดูแบบว่าเหมือนรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นรู้ว่าตัวเองต้องทำยังไง รู้ต้องจัดการกับตัวเองยังไง ความเหนื่อยก็เรียกว่าน้อยลงกว่าเดิมเยอะมากแบบครั้งที่แล้วคือถ้าเก็บมีตอนเก็บตอนซ้อมอะทุกคนจะอย่างนี้
มันหลายเพลงต่อกันไปนิดนึงแบบมันหายใจไม่ทัน
ใช่
เป็น feel นั้น
ตอน run เพราะว่าเรา run รอบด้วยแล้วเรา run หลายเพลงต่อกันเลยอะค่ะ เราเลยเหนื่อยมาก ตอนนี้ดีขึ้นเยอะเลย
เหนื่อยอยู่แต่ดีขึ้น
เหนื่อยอยู่นิดนึงค่ะ
แล้วความตื่นเต้นล่ะมันตื่นเต้นกว่าแบบตอนที่เราเป็น Riser Rookie ยังไงบ้างเพราะว่าเนี่ยเรามา
หนูว่า
ในฐานะ FELIZZ
หนูว่าในทุกๆสถานที่เราใหม่ๆเนี่ยเราก็จะแบบตื่นเต้น แล้วก็ด้วยความที่เราเพิ่งเดบิวต์เป็นน้องใหม่ก็ยังตื่นเต้นอยู่ค่ะ ใช่
การคิดโชว์คิดอะไรอย่างไรใครเป็นคนคิดว่าช่วยกันคิดอะไรยังไงบ้าง
มีพี่ๆ choreograph ช่วยกันคิดเนาะแล้วก็เราก็เวลาซ้อมพวกเราก็มีการ
คุย
คุยกันด้วยคุยกันในวงเองด้วยคุยกับทางพี่ทีมงานด้วยว่า จะให้มันออกมาเป็นแบบไหน
ใช่เหมือนถ้ามีไอเดียดีๆ ก็จะเสนอกันค่ะเสนอให้ทั้งคู่เสนอทั้งกันเองด้วย
ใช่
ตั้งแต่ day แรกจนมาถึงวันนี้แต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
Happy
ที่มาอยู่จุดตรงนี้ได้
อะไรทีละคนที่มาฝั่ง
ไล่มา
ตั้งแต่ day one ถึงวันนี้เหรอคะแบบรู้สึกยังไงใช่ไหม
อ่า
ก็รู้สึกว่าฉันเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วสินะอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึก fulfill อย่างที่บอกว่า เราได้ทำตามความฝันเราแล้ว แล้วก็มีความฝันต่อไปรอเราอยู่ ก็พร้อมที่จะไปคว้ามันมา
เป็น moment แบบไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเนี่ยเราเป็นศิลปินเต็มตัวละอะไรเงี้ย
ตอนไปโปรโมทกับพี่ๆสื่ออะไรเงี้ย ได้แนะนำตัวว่าเรา FELIZZ เราเป็นเชลซี FELIZZ แล้วก็รู้สึกแบบโอเค เราเป็นศิลปินเรามีวงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
มันมีความรู้สึกตื้นตัน มันเหนื่อยนะตอนซ้อม แต่มันก็รู้สึกแบบรู้สึกดีเหมือนกันที่แบบได้ทำอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็นศิลปินแล้วตามที่พี่เชลซีพูดอะไรเงี้ย แล้วมันก็แบบเออศิลปินสมชื่ออ่ะ มันก็แบบ
สมชื่อ
สมชื่อ FELIZZ อะน้องแซง
หนูรู้สึกดีใจมากที่ได้ทำงานทุกวัน แบบรู้สึก fulfill มากกับการที่เราตื่นมาเจอกัน 6 คน แล้วก็ไปทำงานไปโปรโมทเพลงที่เราแบบตั้งใจทำกันมาอะไรเงี้ย รู้สึกเป็นสิ่งที่ใฝ่ฝันมาก แล้วก็ได้ทำแล้วก็รู้สึกดีมากค่ะ ที่เห็นทุกคน feedback กลับมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็แบบว่าเต้น challenge พวกเราอะไรเงี้ย น่ารักมากชอบค่ะ
พอหนูรู้สึกชินมากขึ้นค่ะ รู้สึกว่าพอได้ทำมันเยอะๆปุ๊บเรา happy ด้วยอย่างที่น้องพิมพ์พูด คือพวกหนูอ่ะคุยกันว่ามันไม่ค่อยเหนื่อยเลย การตื่นมาทำงาน เราอยากตื่นมาทำงาน เราเจอหน้ากันทุกวันเราไม่เบื่อ
ใช่
เราแบบเออเราอยากทำงานเราชอบทำงาน ยิ่งได้ลองเดินสายโปรโมทนี่คือเป็นครั้งแรกที่เราได้ลองเดินสายโปรโมทหลังจากเดบิวต์ก็รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ มันแบบเออมันอยากตื่นมาทำงานทุกวันอะประมาณนี้ค่ะ สนุกแล้วก็ชินมากขึ้น รู้สึกทำได้ดีมากขึ้น
หนูว่าพวกเรามีความprofessional กับงานที่ทำมากขึ้น มันก็คือเหมือนที่เราชินนั่นแหละค่ะ แต่ว่าพอด้วยความชินเนี้ยมันทำให้เหมือนงานแต่ละงานที่ตอนแรกอาจจะต้องใช้เวลาทำ10 วัน แต่พอพวกเรา sync กันมากขึ้น พวกเราทำงานกันมาสักพักแล้ว อาจจะเหลือเวลาแค่ 6-7 วัน ก็สามารถเสร็จงานนี้ได้คือหนูรู้สึกว่ามันมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็คิดว่าหลังจากนี้เราก็จะทำงานกันไปเรื่อย ๆ แบบที่มีคุณภาพมากขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ
แต่ sync กันมากขึ้นจริงๆ
ใช่ใช่
ก็รู้สึก fulfill ค่ะในหลาย ๆ อย่างเลยทั้งแบบเจอผู้คนเจอพี่ๆทีมงาน แล้วก็ได้แบบเหมือนแบบว่าตื่นเต้น มากกว่าค่ะว่าเราจะได้ไปโชว์ที่ไหนบ้าง แล้วก็แบบงานหน้าเพลงหน้าเราจะได้แสดงศักยภาพอะไรให้คนดูเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบรู้สึกดีใจแล้วก็มีไฟมากขึ้นในการทำตรงนี้มากๆค่ะ
เหมือนได้เติมไฟ TikTok ทุกวัน
เวลาแฟนๆเขาร้องเพลงเราได้อะรู้สึกตอนนั้นแบบ
ฝนตกแล้ว
อึ้ง
มันรู้สึกดีมากเลยนะ
จริงๆต้องฟังหลายรอบมากถึงจะร้องเพลงเราได้อะ
ได้อะไรจากพี่แกงส้มบ้างคะ
โอ้โห
ทุกเรื่องจริงๆคือทุกเรื่องพี่แกงเหมือนพ่อเราจริง ๆ แบบไม่ว่าจะเป็นพี่แกงสามารถให้คำปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยค่ะ ตั้งแต่แบบเรื่องงานยันเรื่องส่วนตัวมีอะไรเครียดๆคือคุยกับพี่แกงได้หมดเขาจะมีคำปรึกษาที่เหมาะกับทุกคน
จริง ดูตั้งแต่หัวจรดเท้า ดูตั้งแต่การก้าวออกจากบ้านหรือแบบวิธีการคิดอะไรแบบเนี้ยเขาจะมีแบบทุกอย่าง
ใช่
สุดท้ายนี้อ่ะอยากจะบอกอะไรแฟนๆแล้วก็ฝากแฟนๆหน่อย
อะไรฝากซิ
ค่ะฝากพวกเรา FELIZZ ด้วยนะคะ ฝาก debut single ของพวกเราเพลง See Through ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามผลงานในอนาคตของพวกเราด้วยนะคะ ก็ติดตามได้ทางช่องทาง Official เลย
ค่ะ FELIZZ Official นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่า MV จะถึงล้านแล้วปั่นได้นะคะ ช่องแดงเนาะ
อีกนิดเดียว
ช่วยกันปั่นนะคะ ใกล้ล้านแล้วจริงๆ อยากโพสต์ภาพ thank you for 1 million ค่ะ
ใช่
อ่ะโอเค
เรียบร้อย
insert
บายบายไล่ไปไม่ต้องแย่งกันนะคะไล่ไปตามยกมือเลยค่ะ
จากข้างบนก่อนลูกไล่
ข้างบนค่ะแกบายบายเลยนะ
แบบรวดเร็วเลยลูกบ๊ายบายแบบ
คนเร็วหน่อยนะขออนุญาตเข้าก่อนเลย
เธอมาทำนิ่งมาแบบหนึ่ง